Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลด และ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุก 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการกับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาสุ่มนะครับผมกิจกรรมวันลอยกระทงนั่นเองนะครับผมนะจะเป็น skin ตัวไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนั่นเองนะครับผมในคลิปนี้ก็น่าจะลงช่วงสักประมาณเที่ยงนั่นเองนะครับผมก็ใครที่เข้ามาแล้วลงเข้ามา ไม่ขออะไรมากจริงๆนะทุกคนก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันหน่อยละกันนะครับผมในช่วงนี้คนดูแล้วก็คนกดไลค์เนี่ยให้กันน้อยมากๆเลยนะครับผมขอแค่คนหนึ่งไลค์เนี่ยจะเป็นกำลังใจกับผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะทุกคนตอนนี้ก็มีทั้งกิจกรรมนะครับผมนะแจกฮีโร่ใหม่ฟรีนะครับผมนะก็สามารถตามไปดูได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะวันนี้เนาะก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับเปิดเข้าเกมมาตอนช่วง 11 โมงนะครับก็หวังไว้ในใจนะว่าเอ้ยจะมีกิจกรรมอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับสรุปนะทุกคน GM นะครับใส่กิจกรรมมาเฉยเลยทั้งที่ไม่ได้ spoil ล่วงหน้านะครับก็คือเป็น skin ไทยของ Mina Full Moon ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะรอบนี้กลับมาอีกแล้วนะครับและสำคัญรอบนี้เนี่ยมีส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะครับกินในเซตเดียวกันนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นกิจกรรมรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยละกันนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าในรหัสหลักของผมเนี่ยยังไม่มีด้วยนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นไงไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับต้อนรับลอยกระทงกับ Full Moon Party นะครับผมพิเศษเนาะมี2 skin พิเศษในรอบนี้ด้วยนะครับก็คือ skin ของยอนแล้วก็ skin ของเพนเนี่ยในราคา 249 คูปองนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี skin เซตของ Full Moon ของโอเมนอีกนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะราคานะครับลดลงคือค่อนข้างโอเคเลยเนาะเพราะว่ารอบแรกที่มาเนี่ยมันก็วัดดวงนะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่710เนาะรอบแรกเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมส่วนลดนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเอามาขายนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ 399 คูปองนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมหากมี skin นี้ใช้ปิดช่องสุ่มมิน่าได้อีกนั่นเองนะครับก็น่าจะสามารถปิดได้ฟรีๆไปเลย 1 ช่องนะครับก็ประหยัดคูปองไปได้ไม่ 399 กับ 499 อะไรประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็กิจกรรมเริ่มต้น 3 คูปองนะครับผมนะกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 21 ก็คือวันนี้จนถึงวันที่ 4 ธันวานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้ากิจกรรมกันเนาะว่าเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับจะถูกลงกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เลือกของรางวัลเนาะผมก็มีครบหมดแล้วแหละอันนี้ก็ไม่เป็นไรทุกคนก็เลือกลูกแก้วไปเพราะว่าของรางวัลที่เราอยากจะได้จริงๆนะครับก็คือ skin ของมีน่านั่นเองนะครับผมนะเห็นไหมทุกคนปิด1ช่องฟรีนะครับยกเว้นของรางวัลที่เลือกกับรางวัลใหญ่นะครับปิดไม่ได้เนาะอันนี้คือเราไม่อยากได้ไหนเราสามารถปิดได้เลยนะครับลูกแก้วคัมภีร์อะไรพวกเนี้ยโอเคอันนี้ผมขอเลือกปิดเป็นลูกแก้วแล้วกันนะครับผมเพราะว่าน่าจะได้รับง่ายที่สุดนะครับก็เลือกปิดไป1ช่องโอเคเลือกยืนยันที่จะปิดลูกแก้วโอเคมันก็จะปิดลูกแก้วไปแบบนี้ขออนุญาตปิดเสียงเพลงแล้วกันนะครับโอเคครับผมในกิจกรรมนะครับผมนะก็จะเป็นแบบนี้เนาะคูปองนะครับผมมีอยู่ที่ 3,482 คูปองนะครับก็ดูซิว่าสุ่มเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผมจะ สุ่ม skin นี้ในราคาเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวจะอ้างอิงจากครั้งที่แล้วด้วยเนาะที่ว่ามาเนี่ยจะถูกลงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับแต่ยังไงถูกลงกว่าเดิมอยู่แล้วเนาะคิดว่านะครับเพราะว่าสามารถปิดได้1ช่องเลยเนาะ โอเคแต่ไม่รู้ว่าจะดวงดีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคครับผมคัมภีร์ขั้นสูงครับไปครับผมครั้งที่2 29คูปองนั่นเองนะครับ จัดไปครับได้อะไร คัมภีร์ขั้นสูงแล้วครั้งที่3ครับผม49คูปองนั่นเองครับโอเคโอ้โหคัมภีร์ขั้นคัมภีร์ทั่วไปนะครับครั้งที่4ครับ69คูปองครับ ปรับเอ้ยได้รูปโปรไฟล์ครับครั้งที่5เข้า99คูปองนะครับน่าจะมีประมาณ10กว่าครั้งนะได้เลยโอ้ลูกแก้วครับครั้งที่649ครับผมกระโดดไปแล้วนะฮะดูที่จะไปจบที่เท่าไหร่นะครับโอ้โหครั้งที่7ครับผม199คูปองนะครับ จุกๆครั้งที่8 249ครับโอ้โห ได้เลยครับโอ้โหเป็นหารครั้งที่9ครับผม299คูปองครับผมโอ้โหผมคิดว่ายังไงก็น่าจะเหมานะครั้งที่10ครับ349ครับผมโอ้โห10แล้วเป็นอะไรเนี่ยอีโมจิครับผมครั้งที่11ครับ499โอ้โห ลูกแก้วครับผมทำไมมันต้องเหมาวะ ครั้งที่12ครับผม499อีกแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับของรางวัลจะถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายในเกมได้เลยนะครับก็ได้มาแล้วนะครับผมเป็น skin ของ Mina Full Moon นะครับผมนี่ God EE ได้ skin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกดยืนยันไปครับผมโอเคตรงนี้นะครับก็สุ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองคำนวณให้ละกันนะครับผมนะอันนี้นะครับเดี๋ยวจะคำนวณทางที่ผมมีส่วนลดก่อนเนาะผมนะครับเสีย skin ตัวนี้นะครับในราคาเท่านี้นั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าถูกลงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับราคาเหมาเนี่ยเกือบ 3,500 คูปองนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับราคาเหมาเนี่ยถูกลงกว่าเดิมผมคิดว่าตีไปกลมๆก็ 1,000 คูปองได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครนะครับที่มี skin ของโอเมนอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถสุ่มในราคานี้ได้เลยเนาะแบบเหมานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไม่มี skin โอเมนเนี่ยก็สามารถมาจัดกันได้เหมือนกันนะครับราคาเนี่ยก็ถูกลงกว่าเดิมอยู่เนาะแต่ว่าจะถูกลงกว่าเดิมประมาณ500คูปองนั่นเองนะครับนะส่วนใครที่อยากจะรู้ rate นะครับผมว่าเอ้ยมันสุ่มอะไรยังไงตรงนี้เจมเขาก็มีบอกไว้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าสุ่มเนี่ยทั้งหมด13ครั้งนะครับผมแต่ละครั้งเจมเขาก็จะมี rate เนาะว่าใช้คูปองเท่าไหร่ก็อย่างที่ผมบอกใครมีโอเมนเนี่ยอย่างน้อยเราเขาเรียกประหยัดเงินไป500คูปองเนาะเพราะว่าสุ่มเนี่ยมัน499นะครับครั้งที่13เนี่ยที่เราปิดช่องไปเนี่ยเพราะยังไงแล้วใครไม่ดวงดีก็ต้องเหมาแบบผมนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้นะครับก็มาสุ่มไปดูแบบจัดเต็มเลยนะครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยเนาะใครสุ่มไปแล้วหมดกี่คูปองกันบ้างนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกดรับของรางวัลกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวกดรับทั้งหมดไปเลยทีเดียวฮะ นี่ skin นี้มีกรอบโปรไฟล์ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับ skin นี้ก็ถือเป็น skin ที่สวยอีกหนึ่ง skin แล้วกันนะครับของมีน่าเนาะเพราะว่ามันเป็น skin ที่แบบโอเคนะครับผมนะก็เทียบเท่า skin Miracle ละกันอะถ้าเกิดเป็น skin ของ Full Moon เนาะแต่ว่าเอฟเฟกเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพ้ skin Miracle ใหม่ๆเลยนะครับเผลอๆสวยด้วยนะครับผมนะสำหรับ skin มีนาตรงนี้นะครับแล้วก็ของรางวัลที่ผมได้มาเนาะรูปโปรไฟล์อะไรต่างๆนะครับผมโอเคแล้วก็ได้กรอบมาด้วยนะครับนี่กรอบเป็นแบบนี้เนาะถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์นี้บอกเลยว่าแจ่มแมวมากๆนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไปรีวิว skin กันสั้นๆกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าเผื่อบางคนที่ยังไม่เคยเห็นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมก็เห็นใน rank ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับสำหรับ skin นี้เนาะ
ต่อสู้ก็ต้องใช้จังหวะเหมือนดนตรี จะหนีไปไหนจ๊ะ จะหนีไปไหนจ๊ะ รวบตึงไปเลยสิจ๊ะ รวบตึง จะหนีไปไหนจ๊ะ รวบตึงไปเลยสิจ๊ะ จะหนีไปไหนจ๊ะ อย่ามาล้อเล่นกับข้านะ ไปเรียกผล ใช้แรง
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการนำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.